อ่ะเข้าเลย
อ่ะเข้าเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะเป็นไงคะเห็นข่าวเซอร์ไพรส์ไหมคะ
มีอะไรแสดงความยินดีก่อนไหมหรือว่ายังไงหรือยังไง
อ๋อ ก็เห็นข่าวก็แสดงความยินดีค่ะ รู้สึกดีใจด้วยอะไรอย่างงี้
จะไปร่วมงานไหมคะ
เออ
ไปร่วมงานไหมจริงๆ ถ้าพี่เขาชวนแล้วเราว่าง เราก็ไป แต่ถ้าเราไม่ว่างเราก็คงไม่ได้ไปอะไรอย่างงี้
อืม
จริงๆจ้ารู้มาสักพักรู้มานานแค่ไหนแล้วหรือไม่รู้เลย
ไม่รู้อะไรเลยนะพี่ จริง ๆ แล้วแบบไปทำงานทุกวันอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะเราไม่ได้ติดต่อกับพี่เขาอยู่แล้ว เราเลิกกับพี่เขามาปีฝ่าแล้วอะไรเงี้ยก็ต่างคนต่างอยู่ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกัน ก็มีอะไรก็ support กันอะไรแค่นี้ค่ะ
อืมพอเห็นข่าวตกใจไหมมันรวดเร็ว
แต่คือ เพราะหลายคนก็เซอร์ไพรส์ว่ามันรวดเร็วมากเลยเบิร์ดปุ๊บแต่งปั๊บ
ไม่นะหนูว่าจริงๆอ่ะ ไม่รวดเร็วหรอกนะ ด้วยอายุพี่พี่เขาก็ต้องต้องหนูว่าต้องแต่งแล้วล่ะเอาจริงๆต้องมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็น่ารักดีอะไรเป็นคู่ที่น่ารักดีค่ะ
เราเคยเจอมาก่อนไหมคู่นี้
ไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เอาจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่คู่นี้นะตั้งแต่เลิกกันไปยังไม่เคยเจอพี่เขาเลยตอนเนี้ย ปีผ่าค่ะ
แต่เราก็แสดงความยินดีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แต่ถ้าเขาเชิญมาก็ยินดีไป
ยินดีไปค่ะ ถ้าว่างไปแน่นอน
ตอนนี้เวลาเราโพสต์อะไรหลายๆอย่างพอเขาประกาศแต่งปุ๊บแล้วเราโพสต์หลายคนก็จับโยงว่าเอ๊ะเราโพสต์ถึงเขาหรือเปล่า
เอ่อจริงๆเนี่ยจะโพสต์เวลาจะโพสต์เนี่ยเวลาโพสต์เศร้าๆเนี่ยจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ คือเป็นคนที่แบบว่าเราโพสต์เศร้าเพราะว่าเราจะเขียนแคปชั่นว่าแคปชั่นอกหักใน Google <laughs> แคปชั่นอ่อยแคปชั่นอะไรเงี้ยแล้วแต่อารมณ์เราหรือว่าตามภาพเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็ชอบเอาไปโยงจริงๆอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เขาเลยค่ะ
อ่า
ไม่ไม่ได้มีอารมณ์แบบว่า hurt hurt ไม่เกี่ยวเลยมันเป็นเรื่องของเรา
โอ้ ปีป่ะหนูเล่นงานมาแล้วพันกว่างาน <laughs> หนูคงหนูคงไม่ได้นึกอะไรแล้วอ่ะเอาจริง
เออแต่ไม่มีส่งข้อความหรือโทรไปยินดีครับ
ๆ ไม่ได้ส่งอะไรเลยอะค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆเราเกรงใจเกรงใจเกรงใจ ทั้งทั้งพี่เขาแล้วก็น้องผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูว่าพอเลิกกันมาแล้วให้มันอยู่ในสถานะ พี่น้องกันโดยที่แบบไม่ต้องส่งอะไรหากันอะดีแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้สบายใจด้วยอะไรเงี้ย
ตอนที่เขาพูดอะค่ะเขาก็มีเหมือนแบบคอมเมนต์แซะเรา เออเพราะเราเพลงแต่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วว่าการแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะสำหรับจ๊ะนะคะจ๊ะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันคือมันคืออนาคตเราเลยอะ คือจริงๆครอบครัวเรามีเรามีพ่อมีแม่มีครอบครัวเรา แต่ถ้าเราตัดสินใจแต่งงานไปมันก็จะต้องแบบมีคนนึงเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเลย เราก็อาจจะเป็นคนคิดคิดเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ไงอาจจะแบบว่ามาแล้วแล้วด้วยอายุเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่หมอดูเขาทักเรานะหมอดูทักเราว่าปีหกเก้ามีดวงจะแต่งนะ
ปีหกเก้าหมอดูทักมาสองปีแล้วตอนนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มเตรียมเตรียมสถานที่แล้วแต่ขาดเจ้าบ่าว
เหมือนพ่อก็ตามหาเจ้าบ่าวอยู่ถูกปะ
ใช่ค่ะจริงๆพ่อกับแม่ตอนนี้ทำตัวเป็นเอ่อแม่สื่อกับพ่อสื่ออยู่ เพราะว่าไปชอบหมอคนหนึ่งพ่อกับแม่ชอบ แล้วก็อยากจะให้เราไปชอบกับหมอ เราก็ไม่เคยเจอหมอ แล้วเราถามเขาว่าเออเขาโสดไหมอะไรไหมพ่อกับแม่ไปสืบมาแล้วว่าโสด ก็เลยอยากจะไปขอหมอให้หนูเลยอะไรอย่างนี้
หมออะไรอะจ๊ะหมอหมออะไร
จะขอผู้ชายให้เราเหรอ
ขอผู้ชายให้หนู
หมออะไรหมออะไร
เป็นหมอโรคหัวใจ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ แล้วแล้วมีโอกาสไปตามเจออย่างหรือว่าคุณแม่ต้องนัดให้
โอ้ยหนูพูดตรงๆหมออยู่สิงห์บุรีหนูว่าอยู่กรุงเทพ พ่อกับแม่หนูบอกว่าหนูจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมจะให้หนูขับรถจากกรุงเทพไปฉีด
เสียงเลยอ่ะ
สิงห์บุรี
ก็จะไปหาหมอ
เป็นยังเป็นไงบ้างเขาเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้เราเขาอยาก
จริงๆแล้วเนี่ยเเขาก็อยากให้เรามีแฟนแหละเพราะว่าปีฝ่าที่เราแบบว่างมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำแต่งานเขาก็เลยแบบว่ากลัวว่าเวลาเราเครียดเราจะไม่มีแบบใครให้คำปรึกษาหรือให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้มีแฟนแต่การที่มีแฟนต้องมีแฟนที่แบบว่าเออเป็นผู้ชายที่ทำงานนะขยันนะดูแลลูกเราได้ดูแลนะที่นี้ไม่ใช่เรื่องเงินนะคะคือแบบ support ความรู้สึกกันอะไรอย่างงี้
ทั้งชีวิตแสดงว่ามันเป็นการคุยกันจริงจังบนโต๊ะอาหารเลยสองคนพ่อแม่ลูก
คุยกันจริงจังมาปีฝ่าแล้วแต่เรายังไม่เคยเจอหมอ
แสดงว่าโอกาสที่เป็นคุณหมอคนนี้ก็ไม่น่าใช่แล้วใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าเอาจริงๆอะเราคิดว่า ถ้าเราชอบใครเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราชอบของเราเองอะไรอย่างนี้อ่าแต่ผู้ใหญ่ก็จะมองอีกอย่างหนึ่งอยากให้แบบ อะไรที่มันผ่านหูผ่านตาเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ตอนนี้คนไม่
ไม่ชีวิตชีวิตเราจะแบบจะไปเจอใครเขากลับบ้านไปนอนตื่นตอนเย็นไป
เพราะงานเราเยอะมากอ่ะ
เนี่ยวันนี้หนูสองงานอะ เออทุกวันเมื่อวานก็สองงานวันนี้สองงานพรุ่งนี้สองงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เจอใครหรอกชีวิตอะก็ทำทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหงาไหมคะ
เอาจริงๆมันก็มีคนคุยบ้างมันก็มีมีแบบคุยบ้างอะไรเงี้ยแบบผ่านๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้
คุยกี่คนคะ
สิบหกเออไหนไหมเนี่ยเดี๋ยวก็จะคุยสิบหกคนไปแก
อ่ะได้แล้วได้พาดหัวแล้ว
ได้พาดหัวแล้ว
สิบหกคน
<laughs> ไม่จริงๆมีคุยบ้างมีคุยอยู่ประมาณคนนึง
อ่า
อันนี้คือความ
สเปคเราเปลี่ยนไปมั้ย
คุยเล่นๆคุยจริงจังคุยซีเรียสยังไงบ้างคนเนี้ย
เอาจริงๆหนูหนูปีผ่านที่ผ่านมาไม่ไม่รู้สึกอยากจะคุยจริงจังอะไรขนาดนั้นเลยเพราะว่างานเราเยอะไงคะพอเราทำทำมีมีสร้างบ้านด้วยมีพูลวิลล่าด้วยมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเยอะมากแล้วการสร้างบ้านอ่ะปัญหามันเยอะด้วยเราก็แก้ปัญหาทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีคิดจริงจังเรื่องนี้สักเท่าไหร่
แต่ว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วหนึ่งคน
มีมีคนคุยค่ะ
พิเศษแล้ว
ไม่ถึงกับพิเศษหรอกอะไรเงี้ยคุยกันไปก่อนเรื่อยๆอะไรเงี้ยพี่
ในวงการ
แต่ผู้ชายเขาโอเคใช่
ไม่ในวงการเลยแล้วในวงการเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่คิดอยากจะมีเลยในวงการ
แต่ก็มาจีบอยู่นะ
นั่นแหละไม่ไม่คิดอยากจะมีเลยเพราะด้วยความที่เขาอยู่ในวงการเลิกกันไปนานแล้วยังจะโยงอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
ไม่มีดีกว่า
ไม่มีดีกว่าในวงการตัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนนี้คุยกันมานานยัง
แต่คนที่เรา
ก็ได้พักหนึ่ง
แต่เขาโอเคใช่ไหมถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้คุยจริงจังกับเขาอะไรเงี้ยเขาจะน้อยใจหรือเปล่าจ๊ะ
ฮะ
คนที่เราคุยอยู่อะเราบอกเอ้ยเราไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสนะอะไรเงี้ยเขาจะน้อยใจ
เออ
ไม่กลัวเขา
หรือเปล่า
เนี่ยตอน
น้อยใจเหรอ
พอได้ยินอ่ะ
แรกอะเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้สึกหรอกตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้ว <laughs> ไม่มันมันเราทำงานไงแล้วก็เรื่องจริงจังเราก็ทำงานก่อนอะไรอย่างงี้
อ่า
จะพาไปพบคุณพ่อคุณแม่เลยไหมคะ
พ่อกับแม่เห็นแล้วเห็นแบบว่าได้คุยกันแบบผ่านจออะไรอย่างงี้ละโทรศัพท์
ผ่านไหม ผ่านไหม
ตอนนี้อ่ะจริงๆพ่อคือสเปคก็คือแคบลงเรื่อยๆเรื่อยๆแบบว่าก็ก็โอเคผ่านแต่ก็ต้องมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราอยากมีแฟนจริงจังเมื่อไหร่อะหมายความว่าที่เราจะคิดว่าเราพร้อมมีแล้ว
จริงๆหนูว่าโชคดวงหนูมันเป็นคนดวงดีเนอะโชคดีไม่ว่าจะเรื่องการทำงานร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะหาเงินไปก่อนอะไรเงี้ยในวันข้างหน้าหนูว่าแฟนเนี่ยคุยกันไปเรื่อยๆความสบายใจ
อืม
คุยเมื่อไหร่แล้วมันตกลงเมื่อไหร่ค่อยค่อยแบบ ค่อยไปจริงจังตอนนั้นตอนนี้เราเก็บเงินเถอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อายุยังน้อยด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือโสดแต่ไม่สนิท
โสดล็อกมง
เอ้ย
เออ
อะไรนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
ไม่มีเรื่องบ้านถามจ้าสร้างบ้านเลยเลยอะ
อ่าธุรกิจทำอะไรนะวิลล่าเหรอ
เอาฝากด้วยนะคะ
เออยังไง
ฝากด้วยนะคะพูวิลล่า
เออยังไงบ้างยังไงบ้างอ่ะขอไปดู
พูวิลล่าของจ้าเนี่ยใครที่อยากมีพูวิลล่านะคะพัทยานะคะไปได้เลยตอนนี้ตอนนี้เปิดโครงการสองแล้วแล้วก็มีสี่หลังเท่านั้น
อ๋อคุณเขาได้เลย
อ่า ใช่ค่ะ
ฟรีเหรอคะ
อ้าวจ๊ะไปไหนไม่เก็บ insert เลย
ไปแล้วนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะจะสร้างบ้านใครที่จะสร้างบ้าน renovate บ้านต่อเติมบ้าน built-in อย่าลืมจะสร้างบ้านนะคะ
เออ
ไปแล้วนะ
โอเคค่ะ